คนเฮาหูห้ักบริโภคอาหารที่ได้จากเฟืองมาดุนานแล้วโดยเฉพาะก็คือเห็ดเฟืองเพราะว่าเมื่อหับประทานแล้วจะมีรสชาติแซ่บดีมีคุณค่าทั้งอาหารสูงกว่าพืชผักชนิดอื่นๆและก็บมีการนําใส้ยาคาแมงไหมการปลูกก็งงายวัตถุต่างๆที่นําไส้ก็หาได้ส่วนใหญ่ก็เป็นวัตถุเหลือใส้จากการเกษตรกรรมและการปลูกก็สามารถเห็ดได้ตลอดปีดังนั้นการส่งเสริมการปลูกเห็ดเฟืองเพื่อเป็นอาชีพหลัก หรือไส่เป็นอาชีพเสริมหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาแล้วเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวจึงเป็นสิ่งที่ควรสนับสนุนอีกด้านหนึ่ง <S <S ดอกน้อยหลายกว่าดอกใหญ่ควรล้อถ่าเก็บการเก็บกควนคอยดึงเพื่อบรให้เส้นใหญ่กระทบกระเทือนปัจจุบันการปลูกเห็ดเฟืองอยู่บ้านเฮายังบทันกว้างขวางพอมีบางคนว่าว่าปลูกยากแต่มีชาวเกษตรกรได้ทดลองปลูกมาแล้วว่าว่าปลูกง่ายขายก็ได้ราคาดีตลาดยังมีความต้องการสูงถ้าสมเทียบการลงทุนและผลได้หับต่อการปลูกเห็ดหนึ่งสุด ขนาด2หนานคูณ8เมตรต้นถึนการผลิตผ้ายางสองกิโลราคาสหกพันกีบเสื้อเห็ดพันสีหอยกีบคูณเ้าถงราคาสักแปดพันกีบไม้ไผ่หกลำคูณสองพันกีบราคาสิบแปดพันกีบฟุนหนึ่งเป๋าราคาสามพันกีบเฟืองสองหอยหาสิบมัดคูณหาสิบกีบราคาสิบสองพันหาหอยกีบรวมต้นทึนทั้งหมดแปดสิบเจ็ดพันหาหอยกีบ ผลผลิตื่ได้หับ๙กิโลคูณ12,000กีบ2 40,000กีบถ้าปลูกอีกสิบหนานเฮาจะมีรายได้อีกเท่าไดดังนั้นการปลูกเห็ดฟเฟื้องจริงง่ายขายได้ราคาลงทึนต่ำตลาดยังมีความต้องการดีกลัวไปเห็ดงานเศรษฐกิจอย่างอื่นดังนั้นถ้าเาเห็ดยางเอาจริงเอาจังอาจจะกลายเป็นเศรษฐีก็เป็นได้